ผนึกสวรรค์ สยบมาร สะท้านเทพ ตอนที่ 61 ถึงตอนที่ 65 ตอนนี้เมืองห้าวกำลังถูกตามล่าอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันรับชมกันเลยดีกว่าเนาะ ไปดูกันเลย let's go หอกสามเล่มนี้ข้าก็ซื้อมาเพื่อตบตาพวกที่หวังสมบัติของข้า ช้างกวาง เหตุใดเจ้าแก่นี่ถึงมาอยู่ที่นี่ ข้าหลบซ่อนหน่อยดีกว่า เมืองห้าว เจ้า ข้าถูกพบตัวแล้ว ข้าหนีจากเจ้าพวกนี้แล้ว เหตุใดข้าต้องมาเจอช้างกวางอีก ดวงของข้าตกเช่นนี้เลยหรือ ไป จับตัวมัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเมืองห้าว รวบรวมลมปราณระดับ7 1คน รวบรวมลมปราณระดับ6 3คน ข้าได้ไม่ยาก แต่ถ้าหากข้าสู้กับพวกมัน มันจะต้องเรียกพวกมาเพิ่มแน่ ข้าต้องรีบหนีก่อน พวกเขาลูกนั้นดูไม่ธรรมดา มันต้องมีสัตว์อสูรมากแน่ ข้าจะต้องใช้สัตว์อสูรพวกนั้นสกัดพวกมันไว้ นี่คือศิษย์ที่ข้านำมา ตาเฒ่าทรงเจ้าคิดว่ายังไง ไม่เลวไม่เลว สมกับเป็นสำนักชะตาม่วง ที่เป็นที่1ใน5ของสำนักใหญ่ในแดนทางทิศใต้จริงๆ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีทีเดียว แต่แค่นี้มันยังไม่พอที่จะพิชิตภูเขาสมบัติของข้าหรอก พวกเจ้าเห็นธงบนเขานั่นไหม ถ้าศิษย์ของเจ้าเอาธงนั่นมาได้ก็ถือว่าเจ้าชนะไปเลย ศิษย์ของข้าจะหักธงของเจ้าและจะเอาสมบัติทั้งหมดที่ภูเขามาให้เรียบ อย่ามาร้องโอดอวนเวลาสัตว์อสูรของเจ้าถูกฆ่าตายหมดละกัน เจ้าก็ได้ยินแล้วนี่ คำที่ข้าพูดใน7วันนี้ไม่เพียงแต่ศิษย์สำนักชะตาม่วง ไม่ว่าใครก็ตาม ตราบใดที่มันอยู่ต่ำกว่าระดับพื้นฐานลมปราณ ข้าอนุญาตให้เข้าไปในภูเขาของข้าได้หมดทุกคน อยากได้อะไรก็หยิบเอาไป อยากฆ่าอะไรก็ตามสบาย ฮ่าฮ่าดี ศิษย์ของนักข้าเตรียมพร้อม เอ๊ะ ผู้อาวุโสดูนั่น ว้าว นั่นมันเม็ดยาวิเศษ ลิงปีศาจงั้นหรือ ระเบิด ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็ได้มันมา มันจัดการวานรปีศาจได้แบบง่ายๆเลยหรือ นั่นต้องเป็นเพราะหอกวิเศษที่ปรมาจารย์เอกาเทวะมอบให้มันแน่ๆ ฮ่าฮ่าช่างเป็นสมบัติที่ทรงพลังจริงๆ ไม่ใช่ว่าสัตว์อสูรของเจ้ามันอ่อนแอเองงั้นหรือ หืม มันจะอ่อนแอจริงๆหรือไม่ ทำไมไม่ให้ศิษย์สำนักชะตาม่วงของเจ้าไปพิสูจน์กันล่ะ พวกเจ้าชักช้าอยู่ทำไม ไปเก็บสมบัติมาให้หมด กระบี่เล่มนี้ต้องเป็นของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าตาเฒ่าสัตว์อสูรของข้าเป็นยังไงบ้างล่ะทีนี้ ตาเฒ่าทรงเจ้าดูเด็กนั่นสิ ตาข่ายวิเศษนี่เป็นของข้าแล้ว เจ้าเมืองห้าวเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ พวกเจ้ามาพอดี เล่นกับเจ้าลูกแมวนี่แทนข้าสิ เจ้าเด็กนั่นเล่นกับสัตว์อสูรของเจ้าเป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะ สีหน้าของเจ้าดูไม่ได้เลย เจ้าคงไม่ได้ไร้ยางอายขณะที่คิดจะเอาเรื่องกับเด็กตัวเล็กๆเพียงคนเดียวหรอกนะ จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรข้าผู้เฒ่าทรง ขนหน้าแข้งของข้าน่ะไม่ร่วงเพราะสมบัติเพียงแค่นี้หรอก นั่นสินะ เจ้าคงไม่คิดจะกลับไปเอาสมบัติคืนจากเจ้าเด็กนั่นสินะ กลับเข้าไปเล่นโกะกันต่อดีกว่า ที่นี่มีสัตว์อสูรจำนวนมากจริงๆ ที่นี่เป็นที่ฝึกตนของศิษย์สำนักใดหรือเปล่านะ ข้าเก็บสมบัติไปมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่มาหยุดข้าเลย แปลกจริงๆ อย่าไปเกรงกลัวมัน พวกเราต้องจับเจ้าเด็กเหลือขอให้ได้ เฮ้ยศิษย์พี่รอข้าด้วย เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ใครก็ได้ช่วยที ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีสมบัติอีกมากมาย ข้าต้องลองไปดูละ โอ้ ตาเฒ่าทรง เจ้าเด็กนั่นเก็บเข็มชวนอี้ไปแล้วนะ แล้วมันก็ไปถึงยอดเขาแล้วด้วย มันก็เป็นแค่เศษเหล็ก แต่ศิษย์ของเจ้าน่ะดูเดือดร้อนไม่น้อยเลยนะ ถ้าพวกเขาตายกันหมด ข้ากังวลแทนเจ้าจริงๆ ว่าจะไม่มีลูกศิษย์ลูกหาให้เรียกใช้ โธ่เว้ย ข้าก็อยากจะเห็นจริงๆ ว่าเจ้าเด็กนั่นจะใช้สมบัติชนิดไหนกัน แบบนั้นจะดีเหรอ เป็นถึงผู้อาวุโสของสำนักชะตาม่วง เจ้าคงไม่หักหน้าตัวเอง ถึงกับไปรังแกเด็กรุ่งหลังหรอกนะ เจ้ายังยิ้มได้อยู่หรือ สมบัติของเจ้าน่ะแทบจะหมดเกลี้ยงแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารวยแล้ว ข้ารีบหนีดีกว่า เจ้าเด็กเหลือขอนี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นั่นถุงแห่งจักรวาลของข้านะ ฮึหอกนั่นช่างเป็นหอกที่อัศจรรย์จริงๆ ตาเฒ่าอู พวกเราพักรบกันก่อนไหม เจ้าลืมไปแล้วงั้นหรือ การเล่นโกของเราน่ะยังไม่จบนะ ข้าไม่ลงไม่เล่นมันละเว้ย เจ้าไม่อยากรู้เลยว่าหอกนั่นเป็นสมบัติอะไร แน่นอนข้าอยากรู้ พวกเจ้าทุกคนจงฟัง ใครก็ตามที่เอาหอกจากเจ้าเด็กนั่นมาได้ ข้าจะเลื่อนชั้นให้เป็นศิษย์สายใน และพวกเจ้าก็จงไปอย่างสันติ แลกเปลี่ยนให้ถูกต้อง อย่าได้สร้างความเดือดร้อนให้กับมันเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นพวกเจ้าจะถูกขับไล่จากสำนัก ข้าเจอสมบัติมากมายในภูเขานั่น บางชิ้นข้าก็สามารถเอาไปแลกเป็นหินลมปราณได้ มันอยู่นั่นนี่เอง อาจารย์ชางกวาง ข้าขอดูหน่อยสิว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้ ข้าเอาหมดนี่แหละ เจ้ามีเวลาซื้อของอย่างสบายใจแค่ตอนนี้แหละ ดูแลตัวเองด้วยนะ นายน้อย มันออกมาแล้ว ว่าไงเมิ่งห้าวไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ เอ๊ะ เจ้าเป็นใครกันน่ะ สหาย เจ้าโปรดรอก่อน พวกเจ้าคือ พวกข้าเห็นท่านใช้หอกจัดการเหล่าสัตว์อสูร ท่านช่างดูแข็งแกร่งยิ่งนัก เขาว่าท่านทักผิดคนแล้วนะ สหายท่านอย่าได้โปรดล้อเล่นข้าเลย ท่านสามารถแสดงหอกนั่นให้พวกเราเห็นได้หรือไม่ พวกมันมาเพราะเรื่องนี้งั้นหรือ ทำเอาข้าตกใจเลยแฮะ ว้าว หอกนี่แหละ ถ้าแสดงให้พวกท่านเห็นแล้ว ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้วน่ะ โปรดช้าก่อน สหาย โปรดขายหอกนี่ให้ข้าได้หรือไม่ นี่เป็นเพียงแค่หอกธรรมดา พวกท่านสามารถสัมผัสถึงมันได้งั้นหรือ ท่านพี่เมิง ท่านอย่าล้อเล่นข้าเลย ถ้ามันเป็นหอกธรรมดาข้าก็อย่าซื้อมัน ท่านเอ่ยราคามาได้เลย ท่านพี่เมิง ข้าให้500หินลมปราณท่านจะว่าอย่างไร เพียงแค่500เจ้าดูถูกท่านพี่เมิงงั้นหรือ ข้ามี1,500 1,500หินลมปราณเลยหรือ ช้าก่อน นี่คือเม็ดยาวารีสวรรค์ มีค่าเม็ดละ500หินลมปราณ และนี่คือเข็มนรก โอ้โห ศิษย์พี่ทุ่มสุดตัวเลย นี่ ช้าก่อน ท่านพี่เมิง ในนี้มีพัดช้างเผือกและเม็ดยาจิตปัตตภี7เม็ด นี่เจ้าอยากจะมีเรื่องกับข้างั้นหรือ เรื่องแบบนี้ใครดีใครได้ หากเจ้ายากจนนักก็ถอยออกไป พวกเจ้านะ มีสมบัติกันอยู่เท่าใด ศิษย์พี่ท่านจะขูดเลือดขูดเนื้อพวกเรางั้นหรือ พวกเจ้าทั้งสอง เหตุใดพวกเจ้าไม่ส่งทุนให้กับข้าล่ะ แต่ว่าอย่าห่วงไปเลย ยามใดที่ข้าได้เป็นศิษย์สายในย่อมจ่ายคืนให้พวกเจ้าอย่างสมราคาแน่นอน เอาไป โอ้ พวกเราซื้อด้วยสมบัติทั้งหมด เช่นนี้จะแบ่งกันยังไงล่ะ เช่นนั้นก็ให้ผู้อาวุโสตัดสินละกัน หอกนั่นแท้จริงแล้ว ของปลอม หอกนี่เป็นเพียงแค่หอกธรรมดาจริงๆ ไม่จริงนะ ฮ่าฮ่า ดูเหมือนพวกเจ้าจะโดนต้มจงเปื่อยแล้วนะ เจ้าเด็กนั่นบังอาจมาเล่นตลกกับสำนักชะตาม่วง เต็งชิน ศิษย์อยู่ที่นี่แล้วขอรับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับผนึกสวรรค์สยบมารสะท้านเทพนะครับ โอ้โห ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันบ้างหรือเปล่า ถ้าสนุกมากแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้มากเลย หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ ถ้ามีคำถามนะครับ ก็ถามได้เลย แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย